สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม SAKUNA of Rice and Ruin ครับ ผมจะพามาสู้กับบอสอีกหนึ่งตัวของเกมนี้ครับ มันชื่อว่า Yellow Claw นะครับ เห็นชื่อตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นปูนะ ที่ไหนได้มันกลายเป็นเต่าเล็บเหลืองตรงนั้นน่ะ นี่มันอยู่นี่ แอบอยู่นี่ครับ ตัวนี้นะครับจะสู้ง่ายนะ เพราะว่ามันมีหินตามพื้นเนี่ย แล้วก็ใช้วิธีการตีหินใส่มันก็ได้ครับ แบบนี้ครับ เอ้า โดนแล้วเนี่ย โดนปลาเหรอ โป๊เข้าไป โป๊เข้าไป เฮ้ย ใจเย็นดิ นี่ ดีใส่หน้าไปดิ ดีใส่อีก ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ สู้จนชนะมันเลย มันไม่ยาก เอาเฮ้ย โดนปลากัด หิวเหรอ ผมว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะเน้นการกระแทกกันนะครับ เวลาเราโจมตีแล้วมันกระแทกเนี่ย เลือดมันลดเยอะมากเลยอะ พุ่งใส่ไปเลย เอ้ย มันแอบอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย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  ไป จะชนะแล้วครับ เฮ้ย เอพีหมด พุ่งไม่ได้ เรียบร้อยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ